หลายคนสงสัยว่าถ้าเราใช้ step down นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ลดค่าไฟได้ไหมนะครับ แน่นอนทุกคนอยากรู้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวโมดูลหรี่ไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น step down แบบหมุนได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง AC และ DC นะครับ จะเห็นว่าข้างในนะครับให้ดู มี in นะครับที่เป็นตัว N คือ Neutral นะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้จะเป็น Neutral นะครับ แล้วก็ in นะครับ line นะครับ ฝั่งนี้ output ก็เป็น line กับ Neutral นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ ทดลองให้ดูนะครับว่าเขาทำงานยังไงนะครับ โอเค ต่อไปผมก็ต่อสายนะครับ สีฟ้าเข้า Neutral นะครับ ต่อไป in นะครับ in ที่เป็นลายก็สีน้ำตาลนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา วัดกระแสดูนะครับว่า เวลาบิดไปแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าวัดนะครับ ถ้าวัดกับมิเตอร์เฉยๆนะครับ มันไม่ลดลงนะครับ มันต้องมี load ด้วยนะครับ load คือพัดลม นี่นะฮะ ถ้ามันมี load ด้วย มันถึงจะ เห็นว่ามัน drop ลงนะครับ ให้ดู ความเร็วมัน drop ลงนะครับ ตอนนี้เนี่ย วัดยังไงก็ช่างนะครับ มันไม่ลงนะครับลองดูถ้ามี load นะครับ นี่นะฮะ ถ้ามี load นะครับ จะเห็นกระแส drop ลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีโหลดโวลต์ก็จะ drop ลง อันนี้เป็นพัดลมนะครับ ผมก็ทดลองให้ดู ต่อไปเป็นหลอดไฟ ครับ ต่อไปก็ทดลองเป็นหลอดไฟมั่งนะครับ กระแสไฟดูที่มัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็ โหลดตรงนี้นะครับ ก็เป็นหลอดไฟนะครับ ผมจะลองเสียบให้ดู ตอนนี้นะครับ ไฟ 224 นะครับ ผมจะลองหมุนกลับดู ครับ 182 นะครับ 146 นะครับ จะเห็นว่ากระแสเริ่มมีการสั่นนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าวนน้อยก็จะเริ่มสั่นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าไฟกระแสมาไม่ต่อเนื่องนะครับ จะเกิดอาการอาร์คที่หลอดนะ นี่นะฮะ ต่ำสุดได้ประมาณ 120 นะ ว่าโอเค เดี๋ยวนี้ค่าไฟแพง แล้วเราอยากจะใช้วิธีที่ลดค่าไฟโดยการลดจำนวนโวลต์ลงนะครับ นี่นะฮะ มันจะช่วยลดค่าไฟได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองคำนวณเป็นวัตต์ให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย 224 โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 0.15 แอมป์ จะเอา 224 นะครับ 224 คูณ 0.15 ได้ 33 วัตต์ จำไว้นะครับ แคปไว้ก่อนอย่าลืม ต่อไปถ้าผมต้องการที่จะ drop กระแสไฟลงมาเพื่ออยากที่จะประหยัดค่าไฟเนี่ย drop ลงมาสัก 160 แล้วกัน จะเห็นว่าตัวนี้กินกระแสแอมป์เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้กินกระแสแอมป์เพิ่มขึ้น 160 โวลต์เนาะ 160 โวลต์ คูณ 0.42 67 นะครับ 67 Watt 67 Watt เมื่อกี้เราคำนวณได้เท่าไหร่ 33 นะครับ 33 โวลต์ สรุปว่าถ้าเราใช้โมดูลตัวนี้เนี่ย ลดกระแสไฟนะครับ ปรากฏว่ามันกินกระแสไฟเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ใช้ไป 67 Watt นะครับ แล้วก็สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ กินกระแสสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เมื่อกี้ 33 เนาะ 33 ลบ 67 นะครับ โอ้ กินกระแสขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ลบไปตั้ง 34 ถ้าใช้ตัวนี้ลดค่าไฟนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ กินกระแสเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนดูนะครับ ที่กำลังหาแนวทางลดค่าไฟด้วยวิธีต่างๆนะครับ สรุปก็คือเปิดเต็มนะครับ ประหยัดสุดนะ <laughs> เปิดเต็มประหยัดสุดนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมจะได้ความรู้ สวัสดีครับ